ดูเขาไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ ถ้าหลุดแสดงว่าเขาไปต่อที่อื่นงวดนี้เราไม่เจองวดหน้าเราก็หาใหม่แต่ตามที่ผมนั่งครั้งนั่งคิดมานานแล้ว จุดนี้คือน่าสนใจมาก
อืม
ว่าถ้าออกสี่เจ็ดหนึ่งจบ หรือแปดเจ็ดแปดคือจบ คือเลขเก่ามาสองตัวสไตล์ตัวเก่ามาสองตัวแยกแปดหลักร้อยหลักหน่วยปั๊บเจ็ดแทรกคือเข้าเป้าเพราะดู ดูตามหลักการเดินของตัวเลขผมจะจำได้ถ้าเขาไม่ขึ้นบนไปเป็นโซนสี่ห้าหนึ่งเขาจะมาตรงแบบนี้มาคาบเส้นนี้ละหนึ่งเส้นนี่ ก็ดูหลักสิบว่าเจ็ดหกเก้าแปดสองแปดปั๊บนี่แปดสองตัวปั๊บลงที่เจ็ดหลักสิบ ถ้ามันออกเจ็ดหลักสิบเราก็จะง่ายเลยว่าเจ็ดอะไรแบบนี้ ถ้าหาหลักร้อยร้อยถ้าเป็นเลขสี่ปั๊บสี่กับเจ็ดปั๊บเราก็รูดหลักหน่วยได้
อืม
เบื้องต้นประมาณนี้นะ ถ้ามาเลขหามใครจะชอบเจ็ดแปดเจ็ดก็ได้ แปดเจ็ดแปดก็ได้อยู่ประมาณนี้ได้บางครั้งแปดไม่ครั้งหนึ่งเจ็ดหามก็ได้อยู่ประมาณนี้ แต่ดูการเชื่อมของหลักร้อยหกสองสามปั๊บ จะย้อนมาที่ห้าได้ สามโยงมามาที่ห้าได้มาที่สี่ได้เห็นไหมหลักร้อยเขาจะมีสี่กับห้าแค่นั้นแหละตัวหลักเลย ไม่งั้นก็เป็นเบิ้ลหน้าหรือหาบแค่นั้นแหละหลักร้อยก็อยู่ประมาณนี้ ก็กลายเป็นแปดเจ็ดแปดได้ไปนี่ นะครับ เอานะหลักการคำนวณผมดูไล่ไล่ให้ดูนะ ชัดใช่ป่ะ
อืม
เจ็ดคือหลักสิบหก เก้าแปดสองแปดอ่ะ ตามที่ผมเคยไล่หลักสิบจะเข้าเลขเจ็ด แต่เจ็ดมันจะไปสองตัว เจ็ดน่าจะเข้าหลักสิบ
อืม
เจ็ดเราจะเอาอะไรเจ็ดอะไรนะ ผมว่าอ้อมอ้อมแอมตามนี้น่าจะถูกไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้านี่ได้เห็นไหมเจ็ดมีแค่นี้ประมาณนี้
เจ็ดห้าแปด
แต่ว่าหวยคงไม่เกินตรงนี้ ผมเดาผมลองไล่ดู ถ้าสี่หลักร้อยก็มันน่าจะสี่เจ็ดแปดก็ได้สี่เจ็ดหนึ่งก็ได้นี่ สี่เจ็ดห้าก็ได้เห็นไหมนี่ ถ้าตามบันไดนี้ผมว่าค่อนข้างจะแม่นนะ ตามเปอร์เซ็นต์มันสูงอะตามผมคำนวณนะ ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันแต่ว่าใครจะชอบไหนสมมติว่าผมให้ หลักร้อยกับสี่กับเจ็ดปั๊บเหมือนเลขฝันผมละสี่เจ็ดแล้วหลัก หลักหน่วยเราพอจะรูดได้อะนะ อยู่ประมาณนี้ หวยน่าจะอยู่ตรงนี้จับดีๆได้ พอดูดูหลักหลัก หลักอะไรนะหลักร้อยใช่ไหมเขาเดินมา หกแปดเจ็ด หกแปดแปดเจ็ดสองสองเจ็ด
อืม
สามแปดแปดถ้าเขาไปสามมันจะเป็นเชื่อมกันมานี่มันโยงกลับมาที่สี่ได้
สามแปดแปดสองเจ็ดเจ็ด
หรือจะเป็นห้าได้หรือจะออกห้าห้าเจ็ดห้ายังพอได้อยู่เห็นไหมนี่ มันได้ จับตรงนี้ผมว่าได้สามตัวมีโอกาสได้สามตัวนะ ถ้าเขาไม่เล่นเบิ้ลนะ ถ้าเขาเล่นเบิ้ลหน้าก็น่าจะ หาบถ้าเขาเล่นเล่นหามก็ได้เบิ้ลหน้าก็น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งยังพอได้อยู่ แต่ส่วนมากมันจะเป็นสี่เจ็ดหนึ่ง นี่ตัวกลับมาข้างๆเนี่ยมันเป็น ผมชอบชอบจุดนี้ผมจะชอบสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดหนึ่ง แต่เลขฝันผมเจ็ดเก้าเผื่อมันลดแต้มเป็นสี่เจ็ดแปดก็ได้ตัวนี้ก็ได้
อ่า
กรอบนี้สำคัญนะกรอบมหัศจรรย์นะ
ลดแต้ม
นะ
มีลุ้นเลยเนาะบันไดเนี่ยกรอบนี้
คือหน้าลุ้นเลยมั้งตัวนี้ เพราะส่วนมากหวยจะเคลื่อนเข้ามาถ้าไม่เกินครึ่งอ่ะ ถ้าหวยอยู่โซนนี้มันจะมาอีกอ่ะมันมันมีโอกาสถูกอีกงวดหนึ่ง ก่อนที่จะเปลี่ยนบันได ตามที่ผมเคยหามา ผมว่าไม่ว่าจะเป็นสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดห้านี่ไปได้ หรือเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้สี่เจ็ดหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณนี้
เบาๆวันนี้
เบาๆอย่าไปเชื่อมากนะ
เซ็นส่งไหมลุงงวดนี้
ฮะ
เซ็นส่งไหม
เงียบอยู่ยัง แต่ความรู้สึกว่าเราเราคิดอะคำนวณอย่างเดียวอะ
ครับ
พอมาแบ่งใจก็เอ้ยมันต้อง ต้องตัดสินใจว่าเขาจะทำอะไรอย่างเนี้ย เราพยายาม เรียงแนวคิดของเราดูก็เออ น่าจะอยู่ประมาณกลุ่มนี้นะนะนี่มันเป็นการสุ่มเนาะของเราอะ แม่นไม่แม่นเราไม่รู้แต่เราเป็นการสุ่มสุ่มเสี่ยงว่า จะถูกไม่ถูก ถ้านอกเหนือจากที่ผมสุ่มหรือผมคาดเดานอกนั้น เอฟ ซี ก็จับเอาเอง ซึ่งมันก็น่าจะโอเคประมาณหนึ่ง